สวัสดีครับ ร้านไฟฉายคาดหัว จะมารีวิวไฟฉายคาดหัว ตราช้าง P120 ไฟฉายรุ่นใหม่ล่าสุดของตราช้าง และเป็นไฟฉายรุ่นที่ดีที่สุดของตราช้างนะครับ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาไฟฉายคาดหัวไฟแรงๆ แบตอึดๆสักตัว อยากให้ลูกค้าดูรีวิวนี้ให้จบนะครับ ลูกค้าจะได้ไฟฉายที่ ถูกใจและคุ้มค่าการใช้งานแน่นอนครับ ตัวของไฟฉายทำมาจากวัสดุ ABS คงทน แข็งแรง และก็น้ำหนักเบา ใส่สบายไม่หนักหัว หัวของไฟฉายปรับขึ้นลงได้ 90 องศา หน้าจอ กว้าง 8 เซนติเมตรหรือ 3 นิ้ว หน้าจอเป็นกระจกใสอย่างดีนะครับ มีซีล กันน้ำ ทั้งด้านหน้าจอและด้านขอบข้างนะครับ เพื่อป้องกันน้ำเข้านะครับ ลูกค้าสามารถใช้ทำงานลุยฝน แบบหนักๆได้สบายนะครับ ตัวนี้กันน้ำได้นะครับ ขอบของหัวไฟ เป็นอลูมิเนียมอลลอยอย่างดี ป้องกันการตกหรือกระแทกเพื่อไม่ให้กระจกแตกนะครับ ตัวนี้จะช่วย save ตัวไฟฉายนะครับ ขอบของอลูมิเนียมสามารถหมุนถอดออกมา เพื่อทำความสะอาดกระจกได้ มาดูจุดสำคัญของไฟฉายกันเลยนะครับ ตัวหลอดของไฟฉายจะเป็นหลอดรุ่นใหม่ล่าสุด คือหลอด P120 นะครับ เป็นหลอดรุ่นใหม่ล่าสุดสว่างกว่าหลอดทั่วไป ส่องกลางคืนจะสว่างมากๆนะครับ ไฟแรงให้แสงสว่างสูง แสงพุ่งไกล แสงของไฟฉายมีให้เลือก2แสง แสงขาวใช้งานทั่วไปและก็แสงเหลืองส่องสัตว์นะครับ เรามาดูแสงของไฟฉายกันเลยนะครับ อันนี้คือแสงสีขาวนะครับสำหรับใช้งานทั่วไปนะครับ อันนี้คือแสงสีเหลืองนะครับสำหรับส่องสัตว์ จริงๆแล้วแสงของไฟจะสว่างมากๆนะครับ อันนี้ผมรีวิวกลางวัน แสงเลยไม่สว่างมากเท่าไหร่นะครับ ท้ายคลิปเราจะมีรีวิวการใช้แสงตอนกลางคืนนะครับ ซึ่งแสงจะสว่างมากๆครับ ตัวนี้ เป็นไฟฉายที่ไฟแรงมากๆนะครับ ตัวเปิดปิดไฟฉายจะเป็น แบบสวิตช์กดนะครับ เปิดปิดได้2ระบบ ระบบธรรมดากับระบบเซ็นเซอร์ ตัวเปิดปิดจะมี2ปุ่มนะครับ ปุ่มธรรมดาจะอยู่ทางด้านซ้าย ปุ่มเซ็นเซอร์จะอยู่ทางด้านขวา เรามาดูการทำงานของปุ่มแบบธรรมดากันเลยนะครับ ทางด้านซ้ายมือ กดครั้งแรกไฟจะติดนะครับ จะเป็นไฟแรงนะครับ ตัวนี้ไฟฉายจะแรงมากๆ กดครั้งที่2จะเป็นไฟเบาลงมานะครับ ไฟเบาก็ยังจะแรงอยู่นะครับนี่ครับถ้าเทียบกับไฟฉายทั่วไปนะครับ กดครั้งที่3ไฟก็จะปิดนะครับ ต่อไปเรามาดูการทำงานของปุ่มเซ็นเซอร์กันเลยนะครับ นี่นะครับ ปุ่มเซ็นเซอร์ กดที่ปุ่มเซ็นเซอร์1ครั้งนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ ต่อไปถ้าเราปัดมือผ่านด้านข้างของไฟฉาย ไฟก็จะดับนะครับ นี่ครับ ปัดผ่านอีกทีไฟก็จะติดนะครับ ปัดผ่านดับ ปัดผ่านติดนะครับ ตัวของไฟฉายจะทำงานไวมากๆครับ ระบบเซ็นเซอร์ครับ ตัวนี้สะดวกสบายในการทำงานครับ โดยที่เราไม่ต้องกดปุ่มนะครับ เพียงแค่ปัดมือผ่าน ไฟฉายก็จะเปิดปิดได้เลยนะครับ ส่วนสายคาดหัวนะครับ จะเป็นสายคาดอย่างดีนะครับ ตัวนี้ทำมาจากวัสดุอย่างดีนะครับ ไม่ยืดไม่ย้วยง่ายครับ ใช้ได้นานหลายปี สามารถปรับขนาดได้ทั้งด้านบนและด้านข้างของไฟฉายนะครับ ให้เหมาะกับขนาดของหัวได้ทุกไซส์นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสายคาดอย่างดีเลยนะครับ ใช้ได้นานหลายปี ส่วนสำคัญสุดของไฟฉายกันเลยนะครับ ก็คือแบตเตอรี่นะครับ ไฟฉายต่อให้ไฟแรงขนาดไหนนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ไม่อึดก็ส่องได้ไม่นานนะครับ ตัวไฟฉายตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับ มีขนาดความจุ 15,600 มิลลิแอมป์ถือว่าเป็นความจุที่เยอะมากๆนะครับ ชาร์จ1ครั้งลูกค้าสามารถส่องได้ทั้งคืนนะครับ ไม่ต้องกลัวแบตหมด ไม่ว่าจะเข้าป่าล่าสัตว์กรีดยางหรือใช้งานอื่นๆ ก็ไม่ต้องใช้ไฟฉายหลายตัวนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวจบ ที่สำคัญตัวแบตเตอรี่ นี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้ ยังสามารถใช้เป็น power bank ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ ต่อไปเรามาดูการชาร์จไฟเข้าไฟฉายนะครับ และก็การใช้แบตเตอรี่ของไฟฉายเป็น power bank ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ตัวชาร์จไฟและตัวชาร์จโทรศัพท์จะอยู่ด้านข้างของไฟฉายนะครับ จะมีซีลกันน้ำกันอยู่นะครับนี่ครับ จะเขียนคำว่า USB นะครับ จะมี2ช่องนะครับ ช่อง USB แล้วก็ช่องเสียบชาร์จไฟเข้านะครับ ด้านข้างก็จะมีไฟสถานะแสดงปริมาณแบตเตอรี่นะครับ ถ้าใช้เต็มก็จะ 100% นะครับ พอไฟลดก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ จนเหลือ 25% นะครับ ตอนนั้นเราถึงจะเริ่มชาร์จนะครับ เรามาดูการเสียบ ชาร์จแบตเตอรี่กันเลยนะครับ สายชาร์จจะเป็นสายแบบ USB นะครับ ตัวนี้ลูกค้าทำไฟสายชาร์จหายสายชาร์จขาดนะครับ ลูกค้าก็สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ ตัวนี้หรือใช้ สายโทรศัพท์เราชาร์จได้นะครับ เป็นสายแบบ Android นะครับ ตัวนี้ มีขายทั่วไป มาดูการชาร์จกันเลยนะครับ ครับ หัวชาร์จเสียบตรงช่องเล็กนะครับ แล้วก็ เสียบชาร์จไฟ ตอนชาร์จไฟนะครับ จะมีสถานะไฟวิ่งนะครับ จะเพิ่มขึ้นทีละจุดทีละจุดจนถึง 100% นะครับ จะใช้เวลาชาร์จประมาณ 4-5 ชั่วโมงถึงจะเต็มนะครับ ต่อไปเรามาดูการใช้แบตเตอรี่เป็น power bank ชาร์จโทรศัพท์นะครับ เราก็นำสายโทรศัพท์ของเราด้านที่เป็น USB นะครับ เสียบตรงช่อง USB นี่นะครับ แล้วนำ อีกด้านของโทรศัพท์ของสายโทรศัพท์มาเสียบโทรศัพท์นะครับนี่ครับ ก็จะเป็นการชาร์จไฟนะครับนี่ครับ มาดูอีกครั้งนะครับ นี่ครับ ซื้อไฟฉายลูกค้าเหมือนได้ power bank ด้วยนะครับ power bank ตัวหนึ่งก็ราคา 400-500 บาทนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าซื้อไฟฉายตัวเดียวนะครับ ได้ทั้งไฟฉายได้ทั้ง power bank นะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆ และที่สำคัญทางร้านนะครับ ยังรับประกันการใช้งานนะครับ ไม่มีร้านไหนรับประกันอย่างนี้แน่นอนนะครับ ซื้อไปใช้แล้วไฟไม่แรงแบตไม่อึดหรือไฟแรงน้อยกว่ารุ่นที่ลูกค้าใช้อยู่นะครับ ทางร้านยินดีคืนเงินเลยครับ ซื้อไฟฉายทั้งทีอยากให้ลูกค้าซื้อไฟฉายดีๆ ซื้อให้คุ้มซื้อให้ใช้ได้นานๆนะครับ สนใจสั่งซื้อไฟฉาย แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทร ไว้ใต้คลิปหรือ ทักแชททางข้อความเพจได้เลยนะครับ ขอขอบคุณครับ